ครับนี่ผมตั้งใกล้ๆคนตั้งกันแล้วเนาะไปไปรุ่นกันเลยครับผม ชิปผมเลย ไป อ้าว ไป ไอ้ยะ ไป แน่เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เออเดี๋ยวก่อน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 เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ ครับนั่นจด เดี๋ยวลงรถก่อนลงรถก่อน เจ้า นี่มันธรรมดาเด้ ไปกันต่อ มีบ่ ยึด เอ้ยวนมาแล้ว เจอแล้ว เจออีกแล้วครับลูกพี่เอ้ยซัวซัวเอาไปต่อ โอ้นี่ติดหวานเนิน โอ้ เขย่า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 นะเดี๋ยวไปป้ากันหน้าซอยวะนะอ่ะ ไงมาไงมาหัว ไปเออป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปรุ่นกันหน้าซอยมาดีกว่าเรามาลงค่ะ กินเลยสลับ แป๊บไม่มีไปต่อ เจอแล้ว มา มาลงอ่ะโอ้กี่ตัวสองตัว มาแล้วได้แล้วครับ ชะ ไปต่อ มาลงเลย เออลงมาละ ของของตั้งหล่น
นี่แล้ว
ของตั้งหล่นหมดงงหมดงานเลยเพชร ตกทุกตีครับป่อ มาขึ้นไปต่อ อ่า เฮ้ยขึ้นไปบนเหมือนกันนะ ไป มันมีหอยคอเนี่ยครับ มาเกาะอ้อยนี่ตายนะนี่นะเอามันเกาะอ้อย เออเออเกาะละเกาะละอ้าวไปต่อ หวันหวันหวันเออไปขึ้นไปไหม ซุปขึ้นไป อ๋อ ลุยต่อ ไปมันผูกกวางส่งเข้าแน่ไป โอ้ยมีสงว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอซูมหน่อยขอซูมหน่อยนี่มีสงแล้ว อัลล่า เด้อเดี๋ยวกันขอลงรถก่อน มาแล้ว ลุ้นลุ้นครับลุ้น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 เอาละเอาละเอาละ ลุ้นละลุ้นละ อ้าว นี่นี่ครับทรงกวางป่านี่ประมาณนี้ครับเนาะ สนุกสนานกันไป โอ้ยอย่างนี้กวาง โอ้สวยมา กวางน้อย ลงลงลงมาเออไป เออฮะ
อันนี้อย่างไรนี่
เออมันโดนกิน มันโดนกินแล้วนะนะ ไฮเลียเออรู้สึกว่า
ต้องมันนะ
<laughs> ต้องมาเหลือละ เสร็จแล้วอยู่บนมัน ไปมีอยู่ ไป อุ้ย <laughs> ลงละ อ้าว ทำไม ไป เอาแล้วครับหมายรับปลาต้นยาง มาครับ ไปกันนะครับเนาะโอ้โหอ้ำกวางตั้งเลย เอาเลยเพื่อนเขย่ามาลงมา โอ้โห ครับได้เหลืองไงเด้อ เหมาะเหมาะครับตัวนี้เหมาะ เออใหญ่ว่ะ อืมครับโอ้โหไปรุ่นกันเลยไปรุ่นกันเลย เขย่ามันเขย่าเขย่าเดี๋ยวลงมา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 เพื่อนลงมา ลงมาละอ้าวไว้ สวกลงมา เด้อ อ่างามเด้อ ไปต่อ ไปครับเจ้านี่ไปกันต่อไปกันต่อ ไปไปไป เออนกอันนั้นออกบินออกบุญนะ อ๋อนึกว่ามันกัง เอาไป ไปลุยเออครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขย่าเลย ไป ซะ นี่วะ
อืมเป็นกวางแม่อะ
กงแม่ติด ไป เขาตัวมาไป ไหนวะอ๋อนี่
อืมนี่นะ
เออ ไป อุ้มไหมไป โอ้เลยกับหัว
ขอแคม
อ่ะเปลี่ยนเลย อ่ะมันลงมา เปลี่ยนกองตั้งครับอันนี้เราเปลี่ยนกองตั้ง มันลงมาเรียบร้อยครับ <laughs> กับหัว อ่ะละ อ่ะไป ไปซุกไปต่อ โอ้กวางโซ่มาต่อป่อ เอาไป ลุย ไป ไป ลุย อืม อืมผลงานวันนี้ได้หลายตัวอยู่ เทมาเลยตัวเขาไม่เอาหมดนอนนี่ ปากบอก อ่ะเทใส่มือเลย นี่ นี่งามกับมีนี่สุดยอด โอเค